ความลับที่ทำให้คนโอกินาวาอายุยืนถึง หนึ่งร้อย ปี และอยู่อย่างมีความสุข สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ดร.หนุ่ย Strategic Man นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าเพจของคุณทอฟฟี่ แบรดชอว์นะฮะ เขานำเสนอเรื่องราวของ ผู้คนบนเกาะโอกินาวานะที่ มีอายุเนี่ยยืนถึงร้อยปีนะฮะผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ในเกาะนี้นะครับ แล้วอะไรล่ะที่มันเป็นเคล็ดลับที่ทำให้คน เหล่านี้นะฮะที่อยู่บนเกาะโอกินาวาเนี่ย มีอายุยืนยาวถึงร้อยปี แล้วก็อยู่อย่างมีความสุขด้วยนะครับ ที่มาที่ไปของบทความนี้นะครับก็คือ ใน Netflix เนี่ยนะฮะมีสารคดีที่ชื่อว่า Live to หนึ่งร้อย นะฮะ Secrets of Blue Zone นะครับนะฮะ ก็เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแดน เบอร์เนอร์นะฮะซึ่งเป็นนักเขียนแล้วก็นักสำรวจนะฮะเขาก็ออกเดินทางไปทั่วเลยนะเพื่อค้นหาคำตอบว่าอะไรคือความลับที่ทำให้มนุษย์เนี่ย มีชีวิตที่ยืนยาวนะครับคราวนี้ คุณแดนเนี่ยก็เดินทางไปหลายที่เลยนะที่มีคนมีอายุยืนๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกาะโอกินาวานะฮะที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับหรือว่า เมืองซาร์ดิเนียนะประเทศอิตาลีนะเกาะอิคาเรียประเทศกรีซนะนิโคยาประเทศคอสตาริกานะแล้วก็และโลมารินดานะรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา นะรวมไปถึงประเทศสิงคโปร์ด้วยนะฮะแต่ว่าหัวใจสำคัญของบทความนี้ก็คือเขาก็จะ Focus ที่ ผู้คนบนเกาะโอกินาวานะครับคราวนี้ไอ้ความลับที่คุณแดนเนี่ยมิสเตอร์แดนเขาไปเจอมาเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะฮะ ก็เดี๋ยวเขาก็จะเกริ่นนิดนึงเขาบอกว่าเกาะโอกินาวาเนี่ยมีประชากรที่มีอายุยืนยาวที่สุดในโลกนะฮะมีอัตราการเป็นโรคเบาหวานเพียงเศษเสี้ยวนะฮะอัตราของคนป่วยเป็นโรคหัวใจเนี่ยมีเพียง หนึ่งส่วนห้าและมีอัตราประชากรที่มีอายุถึงหนึ่งร้อยปีเท่ากับแปดสิบเอ็ดคนนะฮะ ต่อคนแสนคนเลยทีเดียวนะในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีแค่ยี่สิบคนต่อคน หนึ่งแสนคนนะฮะคุณแดนเนี่ยเขาก็ไปคุยกับคุณยายคนหนึ่งนะคุณยายคนนี้มีชื่อว่าคุณยายอุเมโตะนะยามาชิโร่อายุหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะฮะ คุณยายนี่ก็บอกว่า เคล็ดลับที่ทำให้ เธอเนี่ยมีอายุยืนเนี่ยนะฮะก็คือสนุกเข้าไว้นะอย่าโกรธนะสนุกกับทุกคนนะทำให้ทุกคนมีความสุขเสียงหัวเราะทำให้เรามีอายุยืนนะนี่ก็คือ คำสัมภาษณ์ที่เขาคุยกับคุณยาย อุเมโตะนะฮะยามาชิโร่นะครับ ก็คืออ่าภาพที่คุณแดนเขาเอามานำเสนอเนี่ยก็คือคุณยายอุเมโตะซังเนี่ยอายุร้อยหนึ่งปีเนี่ยมีสีหน้าสดใสนะมีเสียงหัวเราะให้ผู้คนรอบข้างเนี่ยได้ ที่เดินเหินอย่างคล่องแคล่วเลยนะฮะ แล้วก็ยังเล่นดนตรีได้สบายด้วยนะฮะ สามารถร่ายรำนะฮะโดยเอาขวดน้ำวางไว้บนหัวโดยไม่ไม่หล่นนะฮะนี่แสดงว่าโอ้โหเป็นคนแก่ที่มี สุขภาพดีจริงๆมีความสุขจริงๆนะฮะ คราวนี้นะฮะ นั่นก็คือความลับนะฮะ อันแรกเลยก็คือทำจิตใจให้สบายนะฮะโกรธให้น้อยหล่อเลี้ยงชีวิตด้วยเสียงหัวเราะนะฮะ มันก็คือความลับข้อแรกนั่นเองนะฮะมาดูความลับข้อต่อไปนะฮะก็คือเป็นเรื่องของอาหารการกินครับนะฮะ คนโอกินาวาเนี่ยเขาจะกินอาหาร ที่มีสรรพคุณทางด้าน ยาครับนะฮะคือยกตัวอย่างเช่นนะฮะมันม่วงนะหรือว่าที่คนญี่ปุ่นเรียกว่า เบนิอิโมะนะฮะรวมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนและเส้นใยนะและมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะฮะ ใบหม่อนนี่ก็น่าสนใจใบหม่อนก็คือช่วยเรื่องเจ็บคอนะฮะหมึกต้มน้ำดำช่วยล้างพิษนะสาหร่ายนะอาสะช่วยระบายความร้อนออกจากร่างกายนะฮะ จิงจูฉ่ายนะมีสรรพคุณเป็นยาแก้อักเสบนะแล้วก็มะระเนี่ย ขี้นกนะมะระขี้นกช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะฮะซึ่งอาจอธิบายเรื่องนี้ว่าทำไมคน okinawa จึงเป็นเบาหวานกันน้อยมากนะครับนอกจากนั้นนะฮะคน okinawa ก็ยังกินผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองนะฮะก็คือเฉลี่ย แปดสิบแปด มิลลิลิตรนะฮะต่อวันซึ่ง ถั่วเหลืองเนี่ยก็ยกอย่างเช่นเต้าหู้เนี่ยก็ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจนะ แล้วเพราะว่ามันมีโปรตีนแล้วก็มีไขมันดีนะฮะอาหารที่หลากหลายแล้วก็มีประโยชน์เนี่ยคือส่วนหนึ่งที่ทำให้คน okinawa อายุยืนยาวครับมาดูความลับข้อต่อไปนะฮะก็คือ ก่อนที่คน okinawa จะรับประทานอาหารเนี่ยเขาจะท่องคาถานะฮะคาถาของเขาเนี่ยมีมีอยู่ด้วยกันสามคำนะฮะก็คือฮาลาฮาชิบุนะฮะ ซึ่งแปลเป็นไทยว่าแปดในสิบนะฮะหมายความว่า เมื่อเวลา เขากินข้าวเนี่ยเขาจะหยุดกินเมื่ออิ่มท้องหรือว่ากินไม่ให้มันอิ่มสุดๆอ่ะนะฮะก็คือแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พออิ่มท้องเขาก็พอแล้วนะมันก็ทำให้คน okinawa เนี่ยนะฮะ ไม่เป็นโรคอ้วนนะไม่เหมือนเราในคนไทยเวลาไปกินบุฟเฟ่ต์ดีก็จัดเต็มเลยนะฮะเพราะว่าต้องกินให้คุ้มนะเพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสเป็นโรคอ้วนกัน เยอะนะครับคนไทยนะเพราะว่าเราเน้นการกินแบบให้คุ้มเลยนะฮะ คราวนี้เมื่อดูอาหารของคน okinawa แล้วนะก็ มันเป็นอาหารที่ไม่มีแคลอรี่สูงนะฮะเมื่อมาบวกกับพฤติกรรมการหยุดกิน เมื่อเมื่ออิ่มท้องกินคือกินเพื่ออยู่อ่ะกินอิ่มแล้วก็หยุดนะฮะ ก็ทำให้เขาสุขภาพดีไม่เป็นโรคอ้วนนะฮะ คราวนี้ ความลับ อันต่อมาก็คือนะฮะ ที่น่าสนใจมากเลยก็คือคน okinawa เนี่ยชอบนั่งกับพื้นครับดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นเคล็ดลับในการ ทำให้อายุยืนนะแต่ว่าด้วยการที่ทำที่เขาชอบนั่งพื้นเนี่ยมันทำให้เขาต้องลุกขึ้นไงเวลาลุกขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ต้องขยับเขยื้อนร่างกายนะฮะเมื่อขยับเคลื่อนร่างกายบ่อยเนี่ยมันก็จะทำให้เหมือนคือร่างกายคนเราเนี่ยมันจะดีนะเมื่อเรามีการขยับเขยื้อนนะถ้าเกิดเรานั่งนานๆนั่งหน้าคอมนานๆทั้งวันเนี่ยมันจะมีผลเสียต่อสุขภาพนะเพราะฉะนั้นคน okinawa เนี่ยชอบนั่งกับพื้นเขาก็เลยต้องลุกขึ้นมานะฮะก็เลยทำให้ เขาเหมือนต้องขยับเขยื้อนร่างกาย อยู่ตลอดเวลานะฮะร่างกายก็จะแข็งแรงนะครับความลับข้อต่อมานะก็คือ การมีสัมพันธภาพที่ดีในหมู่ชุมชนในหมู่คน okinawa ด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่นเขามีการตั้งกลุ่มที่มีชื่อว่าไมโอนะฮะเป็นวงสังคมที่ผู้คน จะลงขันร่วมกันเพื่อเอาไว้ช่วยเหลือผู้สูงอายุเนี่ยทุกคนเป็นเพื่อนกันครับคอยดูแลกันให้แข็งแรงและมีเหตุให้เจอกันบ่อยๆจะได้คุยกันนี่คือเหตุผลของการตั้งกลุ่มเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นเคล็ดลับที่ทำให้คนเราเนี่ยอายุยืนก็คือมีการมีสังคมการได้มีเพื่อนที่ดีการได้มีสัมพันธภาพที่ดีนะในหมู่คนที่เป็นเพื่อนฝูงเป็นชุมชนนะมันก็สอดคล้องกับงานวิจัยของ Harvard ใช่ไหมเขาบอกว่าการที่คนเราเนี่ย จะมีความสุขในชีวิตก็คือการมีสัมพันธภาพที่ดีนะฮะอันนี้ก็ เชิงผลลัพธ์เชิงประจักษ์เลยคือคนในเกาะ okinawa ที่อายุยืนเนี่ยเพราะว่าเขามีสัมพันธภาพที่ดีช่วยเหลือเกื้อกูลดูแลซึ่งกันและกัน นะฮะก็เป็นความลับของการมีอายุ ยืนยาวนะการมีเพื่อนที่ดีและมีสัมพันธภาพที่ดีกับ คนรอบข้างนะครับ คน okinawa เนี่ยเขามักจะไม่ นึกถึงเรื่องในอดีตเพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยก็เจอผ่านอะไรที่แย่ๆมาเยอะนะฮะอย่างเช่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยก็เจออะไรที่มันร้ายๆนะเพราะฉะนั้นคน okinawa เนี่ยเขาก็จะไม่พยายามที่จะ นึกถึงเรื่องในอดีตคือเรื่องในอดีตมันจบไปแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปเขาจะ Focus อยู่กับโลกในปัจจุบันนะหาความสุขจากในปัจจุบันนะก็ทำให้เขาไม่ต้องไปเสียเวลาทุกข์ระทมกับเรื่องราวในอดีตนะฮะก็คืออยู่กับปัจจุบันนั่นเองการอยู่กับปัจจุบันก็ทำให้มีส่วนที่จะทำให้ชีวิตเรายืนยาวเพราะเราไม่ต้องไปเครียดกับเรื่องที่มันจบไปแล้วนะฮะและอันสุดท้ายนะฮะก็คือเป็นสุดยอดเลยนะฮะแล้วก็เป็นแนวคิดที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยก็คือคำว่า ikigai นะคน okinawa เนี่ยเขา ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายครับนะฮะคือเขามองว่าการที่จะมีชีวิตในแต่ละวันเนี่ย ก็คือเราจะต้องมีคุณค่าได้ทำอะไรที่พอตื่นนอนขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยมันต้องเด้งจากเตียงขึ้นมาเพื่อไปทำในสิ่งที่มีคุณค่า นะ มันก็คือ ikigai นั่นเองนะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คน okinawa เนี่ย สามารถมีอายุยืนยาวเนี่ยเพราะว่าเขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเขามีสิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตที่เขาจะต้องไปทำนะคือมีชีวิตที่เขาเรียกว่าอะไร meaningful life นะฮะ นะครับอย่างเช่นเนี่ยเขาบอกเขาสัมภาษณ์คุณตาฮารุมาสะนะฮะเมคารุอายุ แปดสิบเจ็ด ปีซึ่งทุกวันนี้ยังเล่นดนตรีอยู่นะฮะบอกว่าผมเกื้อกูลต่อโลกศิลปะที่ผมสร้างจะอยู่ไปอีกหลายร้อย ปีนะฮะหลังจากที่ผมตายนี่คือ ikigai ของผมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยน่าสนใจมากนะไอ้ข้อข้อสุดท้ายเนี่ยนะความลับข้อสุดท้ายคือ ikigai ซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้องไปจำกัดอยู่ แค่ที่คน okinawa มันน่าจะเป็นของคนทั้งโลกแหละ คือเมื่อเราตื่นขึ้นมาแล้วเรามีชีวิตที่มีความหมายนะเราจะมีความสุขทุกวันครับเมื่อเรามีความสุขทุกวันตั้งแต่เช้าเนี่ยสมองเราก็จะหลั่งสารแห่งความสุขแน่นอน มันก็ทำให้เราอารมณ์ดี ชีวิตเราก็จะมีความสุขมีอะไรที่ยืนยาวนะเพราะถ้าเกิดว่า เรามีความสุขทุกวันเนี่ยเราก็จะอยากมีชีวิตอยู่นะมีพลังของการอยากมีชีวิตนะครับ นี่แหละครับก็เรื่องราวนะฮะเคล็ดลับของการที่คนในโอกินาวาก็มีอายุยืนยาวก็ด้วยเคล็ดลับที่ผมเล่าให้ฟังก็เป็นเรื่องราวจากการค้นคว้าจากการเดินทางของ คุณแดนเบอร์เนอร์นะฮะ ใน Netflix สารคดีที่มีชื่อว่า Live to one hundred Secrets of Blue Zone นะฮะซึ่งน่าสนใจมากนะฮะ โอเคนะครับวันนี้ก็คงจะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะอย่าลืมกด ไลค์นะฮะ กดแชร์นะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งนะจะได้ติดตามเรื่องราวดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟัง เรื่อยๆนะครับนะในช่องของดร.หนุ่ย Strategic Man นะครับ